จะร้องไห้เรื่องอะไรลูกรักบอกแม่ตอนนี้จ้าลูก เสด็จแม่ครับ ผมพูดอะไรไม่ออกเลยครับ ลูกรู้สึกเสียใจเป็นอันมาก ที่พ่อไปรับเอาผู้หญิงอย่างนั้นมาให้ลูกแต่งงาน ลูกไม่พอใจมันเลยครับแม่ จะรู้จากใครล่ะลูกนะ วันที่พ่อประกาศโฆษณาไปผมเข้าใจว่าไม่พอกับแม่คงจะเจ็บไข้ได้ป่วยลงคนหนึ่งครับ แล้วผมก็รีบด่วนกลับเพื่อจะมาพยาบาล แต่ก็พอดีมาถึงประตูถามนายตูก็ได้รู้เรื่องเลยว่าพ่อไปรับเอาจันที่มาลูกหัวเมืองร้อยเอ็ดมาต้องการจะแต่งงานกับผม ผมไม่พอใจมันเลยครับควางนายประตูก็ลาไว้ควังก็ผมรู้สึกรังเกียจมากทีเดียวผู้หญิงอย่างนั้นโธ่แม่ก็คอยไม่คิดจะหลับจะนอนเลยนะลูกนะ ถ้าหากว่าเจ้าไปหาพ่อก่อนก็รู้สึกว่าจะเสียหายมาหาแม่ก่อนลูกเอ๋ยคงจะมีหวังไม่จะไม่ชอบใจก็แม่จะมีทางช่วยเหลือนะลูกนะครับขอบใจ แม่พอใจก็หรือเปล่าเลยครับกับ จันที่มาคนนั้นแม่ไม่ได้พอใจลูกเอ๋ยกิริยามารยาทมันเลวทรามไม่มีมนุษย์จิตใจแม่ไม่ชอบล็อกกับผู้หญิงอย่างนั้น ผมกลัวว่า จิตใจของแม่ก็น่าจะตรงกับผมนี่ครับ จะชอบผู้หญิงยังไงลองคุยให้แม่ฟังก่อนสิลูก ผมชอบผู้หญิงที่อยู่เงียบๆครับ และชอบผู้หญิงที่พูดหวาน และชอบผู้หญิงที่น้ำใจดีหรือชอบผู้หญิงรู้จักคารวะผู้ใหญ่ครับ โอ้แต่อย่างนั้นจิตใจตรงกันกับแม่จริงๆแม่ก็ชอบอย่างนั้น แต่ผมมันครับ ผมไม่หมายว่าจะเป็นลูกคนร่ำคนรวยหรือจะลูกคนจนเข็ญใจ ผมเอาทั้งนั้นถึงหากว่าจนไม่มีอะไรถึงกับขวากตัวกินอยู่กับวัดก็ผมเอาครับเฉพาะผู้หญิงที่ถูกลักษณะที่ผมชอบ แม่ครับ แม่ชอบหรือเปล่ากับผู้หญิงอย่างนั้น อ๋อแม่ก็ไม่ได้เลือกชั้นวรรณะเลยลูกจะอยากจนฉันใจไม่มีอะไรเลี้ยงตัวแต่ให้มีหลักสี่ประการมันอย่างที่พูดกันแล้วก็แม่ชอบทั้งนั้น ความจริงแม่นะก็ความจริงที่ลูก ถ้าหากว่าผมได้เมียแบบนั้นแม่ไม่เกลียดลูกหรือครับ ก็แม่จะเกลียดทำไม ลูกรักก็แม่รักสิหนู แม่ครับผมมีเมียแล้ว ฮะ มีเมียแล้วครับเมียที่ไหนล่ะลูก เอาก็เด็กวัดนั่นแหละครับ พูดยั่วใจแม่แล้วนี่นะ แม่ไม่โกรธผมหรือครับแม่จะโกรธทำไมเล่า แต่ตรงตามที่เจ้าพูดให้แม่ควังหรือลูกครับ เขาเป็นเด็กวัดไม่มีพ่อไม่มีแม่ อาศัยทานชาวบ้านเป็นอาชีพกินเดนวัดครับ อ๋อ ชื่อยังไงเมียเจ้าล่ะ บุตรบันครับ เป็นฤาษีเป็นผู้ที่มอไปกับผมครับ ก็มีลูกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงชื่อดวงจันทร์เพิ่งคลอด7 วันเท่านั้น อ๋อ และเดี๋ยวนี้เมียอยู่ที่ไหนล่ะ เมียก็ได้มากับผมด้วยครับแต่ผมไม่กล้าที่จะนำเข้ามา กลัวว่าแม่เกิดไม่พอใจและจะด่าว่าเมียผม ผมสงสารก็มากเลยครับผมขวากไว้บ้านนายตูนน ลูกด้วยเหรอ ลูกไม่กล้าอุ้มมาครับเพราะยังเล็กมากขวากไว้กับฤาษีที่วัด โถ่ ยทำอะไรไม่ได้คิดถึงตระกูลและไม่ได้คิดถึงเกียรติยศ หาเมียลูกขวากวัดเมียขวากนายตู มันเป็นกรรมของลูกแหละครับ แม่ไม่ได้รังเกียจเลยนะลูกนะยังไงก็ตามแต่แม่ยินดีทั้งนั้นแต่เรื่องกันที่มาคนนี้แม่ไม่พอใจ แม่มีหนทางจะช่วยเหลือลูกได้หรือครับก็แม่จะช่วยพรุ่งนี้แม่จะนำเจ้าขึ้นคว้าพ่อเลยนะลูกนะ และเจ้าก็พูดเอาเองแม่จะช่วยสนับสนุนภายหลังเข้าใจไหมล่ะ เอาผมไม่กล้าพูดครับแม่จะพูดขึ้นก่อนก็มันไม่ดีเหมือนกันเพราะโบราณท่านกล่าวว่าปลูกเรือนตามไปอยู่มีคู่ตามพอใจใช่ไหมเจ้าเป็นเจ้าตัวต้องพูดขึ้นก่อนและแม่จะสนับสนุนภายหลัง ครับแต่อย่างนั้นขอพระคุณก็มาที่ลูกมานอนเสียบ้างเถอะอย่ามัวแต่จะคุยกันอยู่อย่างนี้เลยนะ มันดึก ไปมากแล้วช่างมาเลยครับผมไม่ห่วงนี่ครับ พูดเรื่องเมียผมดีกว่าครับ แล้วแม่กับลูกพูดกันพอตู้ แล้วนอนกันเมื่อลาไม่ คุยกับลูกชายจนลุงร่างรักแม่สว่างสี นำลูกชายจอมยงมาฟ้าส่งวารีพระผู้ซี่จัดแจงและตกแต่งกาเมย มาลุงแสงสุริยา แล้วนำพระกุมาร นิทรากรานเยียงยองจากกองใหญ่ เราได้8 นาฬิกาและพากันไปขึ้นกวาวสมเด็จไปองค์ราชา ว่าองค์พระราชาขึ้นกวาวสมเด็จ มาตอน8 นาฬิกาและจันทิมาขึ้นควาวก่อนน้อมกล่าวพระบิดา ตามว่ากลีวันมาวันไหน พ่อขา พี่กรีวันก็จะมาถึงวันไหนไม่ทราบ
พ่อก็ได้วิทยุไปแล้วล่ะลูก เห็นทีว่าในไม่ช้าในก็จะถึงมา
ทุกทีเป็นนิด ขึ้นมาคว้าวันไหนถามไปกี่วันแล้วก็พูดอยู่แต่ในไม่ช้าในไม่ช้า ไม่รู้วันไหนที่จะถึงมาสักที เจ็บใจจริงๆแม่ครับแม่เอาผมกลับนี่ อย่าเลยลูก ไหนๆก็มาแล้วก็ต้องเข้าไปให้ถึงพูดกันได้รู้วันนี้เชื่อแม่เถอะมาตามแม่ก็มา มาสิลูกมา
นี่อย่ามัวแต่จะพูดเรื่องอื่นยังมองไปบ้างสิใครเข้ามา
โอ้ยเสด็จแม่
ใครที่ตามหลังเห็นไหม
ก็ฉันเห็นค่ะเป็นใครแล้วพ่อ
นั่นแหละกีวัน
โอ้ยหล่อชิบหาย มาแล้วดีใจจริงๆใช่แล้ว เอาแม่เอาผมกลับนี่ อย่ากลับเลยลูกยังไงก็ตามแต่มาแล้วก็ไปให้ถึง เอาผมมันมาอยากมองหน้ามันนี่ มาสิเชื่อแม่มาลูกมา
ขยับมาทางนี้ก่อนดิ
มาแล้ว แล้วจอมนักตันนำกีวัน วันนี้แหละก้าวมาไกลไปลอยจังนังลงไว้ น้ำแนบย่อยซ้ายขวา ความทุกข์ใจแล้วเลื่อนล้นเกินคนละหน้าไม่ อยากมองหน้าจันติมา ไม่สบายปราไป
กี่วันลูกพ่อ
ถวายบังคมครับเสด็จพ่อ
ทำไมล่ะลูก
หาที่หน้าตาของเจ้าเศร้าจนเกินไปถึงขนาดนี้ ระหว่างนี้ลูกมีความทุกข์มากทีเดียวเลยครับพ่อ
เจ้าทุกข์เรื่องอะไรควรจะเล่าให้พ่อฟังซะดีกว่า
เหลือวิสัยที่จะนำมาแสดงให้พ่อทราบความทุกข์ของลูกก็ลูกทุกข์สิ
ทุกข์เลยจะกลัวอะไรเลยลูกมันมียาแก้ทุกข์เว้ย จันที่มาเข้าไปหาเขาก่อนนะ
ถวายบังคมเพคะพี่กรีวันหนูจันที่มานี่นะ พ่อและแม่ของหนูก็ได้ถวายมากับพ่อของคุณอยากที่จะเทียบสามัคคีเป็นทองแผ่นเดียวกันพี่กรีวันรังเกียจหนูหรือเปล่า
ฉันไม่ได้มีโอกาสคุยกับเธอ ฉันอยากที่จะคุยกับพ่อฉันไอ้พ่อนี่เราคุยกันตั้งแต่เล็กๆจนโตไอ้เมียนี่เพิ่งพบกันก็คุยกับเมียมากดีกว่าจันที่มาพาลูกพาไปเข้าไปคุยในห้องนอนเลยวันจะดีหรือเดือนไม่ดีก็เรื่องของมันไอ้เรื่องอยู่กินกันไปธรรมดาค่อยแต่งงานตัววันดีเดือนนี้เอาไปลูกเอาไป
พ่อมอบหมายให้หนูพาพี่ไปพักผ่อนหย่อนอารมณ์นะพี่นะ
ไม่มีโอกาสไปต้องการจะคุยกับพ่อ
พ่อ เขาไม่ไป
ไปกี่วัน
ไอ้โตเอ๋ยมาพี่มาพี่มาคุยกันทางนี้ทางนี้ทางนี้ ได้หน้าได้ตาจริง
มาเรื่องอะไรเราสมเด็จพระนาง
ๆเรื่องอะไรเรื่องนี้แหละ
ไอ้เด็กมันเรื่องของเด็กเว้ย
ถูกเด็กเรื่องของเด็กก็จำเอาไว้นะต่อไปคนแก่มันจะเรื่องของคนแก่กันไว้ละก่อน
ไม่บายใจทีเดียว
ว่าเจ้าตานี่แหละสร้างจีไปมากมาย ไอ้เรื่องพ่อผัวโหดร้าย และพี่น้องน้ำตาลูกไปขนาดไหน แสนรอดลุ่มแล้วกุมจิตละเมอผิดไกว ยังแต่ใหญ่สมดักรัดมานี่ โบราณว่าปลูกเรือนตามผู้อยู่นี่มีครูตามพอใจแต่ผู้ใหญ่มาตาม เหมือนสร้างกรรมให้ต้องสีลูกนะ แม้เป็นผู้น้อยวาสนาและกรีวันอาไม่มีทางจะปาตี นึกถึงแต่วีอามลาที่ลูกคว้าไว้ในตู้ เขาชื่อเจ้าบุษบัน มา เขาชื่อว่าเจ้าบุษบันว่านั่นแหละควันของแม่วังจะไปดูแลแต่ในกลันตอด คนมันจะพูดและพี่น้อง แฟนออกดู และมาในยอดสนิทแล้วความคิดอยู่ต้องไปบ้านนายตู นู่ต้องมีนายโยบาย ปลอมเป็นนักสนมชาววังแล้วในครั้งนี้เคยให้รู้ไหมว่าราชินี ปลอมเครื่องแบบผ้ามีไหม อยู่นอกเครื่องแบบแล้วบุญนักใครจะรู้จักได้เลยปลอมกายเป็นข้าเจ้า เจ้าบุรี นโยบายสายตาแล้วรีบพลัง จะไปดูนางลูกสะใภ้ตวนตี ปลอมเป็นนักสนมแล้วกามาปากายไปสู่ที่บ้านนายตู ก็อยากตาดูบุษบาน
ท่านที่เคารพที่รัก นโยบายของบรมราชินี เขาก็เลยปลอมตัวเป็นนักสนมชาววัง ถ้าหากว่าเขาเดินทางไปในเครื่องแบบ เมื่อใครเห็นก็คงจะรู้จักว่าเขาราชินี แต่ในเมื่ออยู่นอกเครื่องแบบ ถึงใครเห็นก็คงจะไม่รู้จักเพราะเฉพาะราชินี ไม่เคยจะเสด็จไปสู่สถานที่ใดมากนักใครๆก็ไม่เคยเห็นเพราะก็อยู่แต่ในราชวังประจำนี่ความเฉลียวฉลาดของรัตมณีราชินีก็ได้บายโฉมหน้าไปยังบ้านนายทันใดนั้น
มาถึงบ้านนายตูแล้ววันจะดูลูกสะใภ้เจอซ่องนายและมีความ ลองตามา สวัสดีนะคะคุณ
สวัสดีครับ
นี่เหรอบ้านนายตู
ใช่แล้วครับนี่แหละบ้านนายตู
วันนี้นายตูท่านไปไหน
ไปทำงานหลักษาตูครับ
แต่ชื่อยังไงล่ะ
นู่นุยครับ
อ๋อหนูนุ้ยเหรอ
ครับ
ทำไมที่ชื่อหนูนุ้ย
จีเม็ดลาวดิ ปั่นพลือชื่อกูแก่คนชงช้อย ไม่ทราบครับ
อ้าวชื่อเองเลยทำไมที่ไม่ทราบ ฉันอยากรู้ว่าทำไมที่ชื่อหนูนุ้ย
อ๋อเอ๊ะแกได้ชื่อนู่นุยนะครับแต่แรกแม่เกิดมาไม่เห็นว่าเอียด แล้วก็เรียกไอ้นู่นุยแต่คนนู่นู่นุยคนนี้นู่นุยแล้วก็ติดเลยนี่ครับ
บุตรบันอยู่ที่นี้หรือเปล่า
บุตรบันนะครับ
เมียของกรีวัน
โอ้เจ้าหมดแล้ว รำยบก็ต้องกล่าว รู้กันชาติเลย มาพวกในเมืองก็ยังรู้แล้ว เขาบอกก็แค่แล้วหนุ่ยปิดไว้ก็ไม่ก็รู้ตรงหัวมาเลย อยู่แค่นี้แหละครับ
ไหนเขาไปไหนอ่ะ
ทำงานอยู่หลังบ้านครับช่วยเหลือการบ้านก็ตักน้ำรถประกาศ
ไปบอกบุตรบันมานี่ก่อนนะบอกว่าแขกมาพบ
ได้ครับ มึงคุยกับเขาพลางแต่เนี้ยกูจ้าเขามาติดต่อถือประกาศได้เดี๋ยวกูไปบอกแม่บุตรบัน ไม่น้องเจ้านี่เราว่ากูเคยเห็น ค่ายประกาศอยู่ลาดสดไม่ใช่ แม่กูพอเห็นคนปันนี้แล้วมาหลักเดียนมันใจ เตรียมโก้เตรียมเฮ้ยไม่ใช่กูเคยรักเคยที่ ไม่มาหลักไอ้น้องเจ้านี่มาหลักก้าวใจ ไอ้หนุ่ยไปไม่มาหาเหยียดผมจีบปลางรู้มีว่าง แล้วกูเตรียมโก้ไม่ใช่กูเคยจีบเคยที่ไม่ว่าก็จีบกันปันปลือดิ เฮ้ยน้อง น้องค่ายประกาศอยู่ลาดสดใช่ไหม คนรูปร่างหน้าตาเหมือนน้องไม่น่าไปค่ายประกาศไอ้เสียชื่อ ตายองหน้าทำบัญชี รายรับรายจ่าย ในห้าง ค่ายจักรสิงโก นั่นเลยต่อข้าวหน้า นี่พี่น้องนายห้าง คิดว่าคนทำบัญชีแล้วคนมาที่ห้างเห็นไหม นี่ถ้าได้น้องไปทำบัญชีแล้วได้เท่าเลยได้ข้อน้องแกไปทำพี่เท่าแกไม่มีรับรู้ น้องว่าเพื่อน น้องยิ้มบ่อยบ่อยบ่อย รู้ขึ้นมาแล้ว ว่าคนในเมืองไม่รู้ความจีบแบบนี้ท่า มันจะปลอมโดนว่าตรงนี่ว่ากันมานั่น อารมณ์ต้องการน้องนี่มันยังหลักนักเอาโผล่นู่นเลยตายโอ่งไป เฮ้ย นี่พี่อยากว่าให้น้องไปเป็นเมียนายห้างพี่น้องตัวนายห้างข้าจักสิงโก นี่ถ้าน้องไปเป็นเมียนายห้างรับรองว่ามีหวัง มีความเจริญก้าวหน้าดีว่าใครประกาศลุยน้องว่าคือ ยังไม่รู้ความกี่ดาว เวลาเป็นพวกเป็นเมียกันแล้วน้องเราก็อุ้งกินแรงเดียวกันแล้วก็กินข้าวพร้อมกันไปอาบน้ำพร้อมกันฮะ แล้วก็เวลานอนก็นอนมุงเดียวกันนมผ้าป่วยพื้นเดียวกันฮะ แล้วก็มีอะไรก็ทำกันไปทำหน้าถือมานั้น ยังไม่รู้ความเรา แต่กูจูบกลางเอาแต่จิตร่างแต่ตายโอ้งไป ไอ้เรื่องคือมันยิงหลักนักกระโพที่เรานี่ ไงหน้ามานูก็แคบแมว
พี่ไว้มันได้ยินแต่ยามจีบกาอยู่มันในบัตรที่
แล้วบุตรบันนางเจ้า และพี่น้องเข้าไปหาเห็นผู้หญิงมีอายุแก่กว่า ดวงสุดานางลงไว้ แล้วรู้มา ว่าแซวลองฟ้า วันสาบได้มีปากกายป้านมา นาสุราอะไร สวัสดีนะคะคุณนะ อยู่กันสวย พูดกันดีนั่นแหละพี่กรีวันชอบใจ เอาละยังไงจะลองใจพี่ก่อนดีกว่า นี่เหรอตัวอีบุตรบัน ค่ะฉันบุตรบันค่ะ เมียกรีวันใช่ไหม เมียพี่กรีวันค่ะ มึงรู้ไหมล่ะอีบุตรบัน ว่ามึงเป็นเด็กวัด ขอทานชาวบ้านกินกินเดินวัด มึงมาเป็นเมียลูกกษัตริย์ สมฐานะแล้วเหรอนี่โถ่ เป็นกระต่ายมาหมายกันเป็นหญิงง่ายกันน้อยแสงจะเคียงแขงดวงอาทิตย์สมฐานะมึงเลยอีเวน
ผู้คนเมืองนี้ที่ปากบอลใช่ไหม การเราเองมั้งก็เที่ยวว่าคน ไม่ตะกูลากแต่งูก็มดเรื่องตายโอ่ง ไม่ปากกันเกี่ยวว่าเล่นมันจำใจ
มึงว่ายังไงในบุษบันลองตอบมาดูสิฮะ อีเวนเป็นเด็กวัดขอทานชาวบ้านกินกินเด่นวัดมาเอากระสับเป็นผัวสมแก่หน้าสมแก่ตามึงเหรออีบุษบัน คุณนาขา ประทานโทษนะคะ บุษบันไม่ใช่คนที่ไขว่สูงเกินสัก และไม่ใช่ง่ายจะน้อยแสงที่เคียงแข็งอาทิตย์ หนูเป็นกระต่ายไม่อยากที่จะหมายดวงจันทร์ แต่ว่าพี่กรีวันมาขอความรักจากหนู รบกวนและวิ่งวอนอยู่เสมอ ไม่รู้หนูจะตัดอะไรก็ได้ยังไง แต่ในเมื่อหนูเสียความเป็นสาวให้กับพี่กรีวันแล้วถึงจะมีลูก ก็หม่อมฉันยังขอร้องอยู่เสมอ ว่าพี่กรีวันอย่าพามาออกหน้าออกตาเลยนะ ไม่ควรตามฐานะเพราะฉันเป็นเด็กวัดขอทานชาวบ้านกินกินแดนวัดพี่จะเสื่อมประเกียรติและบริการสองฉันขอร้องไว้หนู เป็นเมียหลังฉากหรือเป็นเมียลับๆอยู่กับพ่อแล้วแต่พี่กรีวันยังไม่แขวงค่ะ วิ่งวอนฉันความรักผัวไม่กล้าตัดใจผัวจะหนูมาด้วยเหตุที่หนูมาหนูไม่รู้ว่าพ่อเหรอแม่ก็ ประกาศโฆษณาพี่กรีวันมาแต่งงานเข้าใจว่าพ่อผัวแม่ผัวเจ็บไข้ได้ป่วย จึงหนูมาเพื่อพยาบาลน้องแม่คุณนะ ไม่ใช่หนูจะมาแย่งผัวค่ะ ฉันพูดกับพี่กรีวันแล้วไว้แต่งงานกับจันที่มาเถอะไม่ต้องคำนึงถึงฉัน ฉันจะกลับไปอยู่วัดเลี้ยงลูกดวงจันทร์เพราะเมียมันอย่างฉันนะไม่ควรจะเอามาออกหน้าออกตาผัวเสียชื่อ แต่พี่กรีวันยังไม่แขวงค่ะ คุณนาจะด่าว่าฉันเท่าไหร่ ฉันไม่ได้เสียใจคุณนาฉันถือว่ากรรมของหนู ก็ไปตามยถากรรมมันนะคะคุณนา อย่าด่าว่าหนูเลยค่ะ โธ่ นิ่งจะทะ อย่าร้องไห้เลยบุษบันนะ วันนี้บุษบันอยู่บ้านนายตูต่อไปบุษบันจะได้อยู่ในราชวัง แม่จะรับสั่งนายช่างที่ฝีมือปราณีตให้ปลูกบ้านในบุษบันเลยและแม่จะมารับบุษบันเองก็ไปอยู่นะบุษบันรู้จักแม่ไว้เถอะนี่รัตมณีซึ่งเป็นสมเด็จพระราชมารดาของกรีวันนี้และแม่ผัวของเธอแล้ว
ตายแล้วมึงเหรอ ทำไมหลอดเป็นคนเลยไอ้มึงเหรอ
ไม่ยาปากันนักเทียน คนอื่นบายเลยแต่จริงอากันนัก แม่ ตายองมันก็ว่าหนูรารุ่งหรืออยู่คนหนึ่งจริง แม่เอ้ยแม่ มาเอื้อถูตุกเส้นก้นกูกะดิ